สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ้อข้อยแล้วเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้มื้อนี้ข้อยว่าสิสิมาย้ายต้นมะคุ่งเนาะเพราะว่ามันงำมันงำอันใบสะระแหน่ของข้อยเนาะแล้วก็รู้สึกเสียดายต้นผักสะระแหน่ของข้อยเนาะเดี๋ยวบ่ได้กิน <laughs> มันนั่นมันต้นมันใหญ่ต้นมะคุ่งมันใหญ่แล้วก็มันสิงำนี่เฮ็ดให้ใบสะระแหน่ของเรานี่มันบ่งามเนาะแล้วก็เกิดขึ้นยากเนาะขนาดตัดเป็นอาทิตย์แล้วก็ยังบ่ขึ้นเราเลยมาทำการย้ายต้นมะคุ่งใส่นี่ใส่อันอะคุน้อยเนาะเขาเอิ้นหยังวะกระถางต้นไม้เนาะนี่เรามาย้ายใส่สองต้นเราสิลองย้ายเบิ่งบ่รู้ว่ามาลุ้นกันว่ามันสิเป็นบ่หรือว่ามันสิตาย <laughs> ย้ายแล้วบ่รู้คือกันเนาะมาลุ้นเอาว่ามันสิเป็นหรือมันสิตายไปเบิ่งไปชมกันเลยนี่ต้นมะคุ่งต้นเบ้อเริ่มเทิ่มต้นใหญ่โพดเดี๋ยวไปย้ายก่อนเนาะก่อนเราสิย้ายต้นมะฮุ่งเราก็สิมาเตรียมดินเตรียมก้นก้นอันถังดอกถังดอกไม้กันเนาะข้อยสิรองด้วยผ้าเนาะเพราะว่าข้อยบ่มีกาบมะพร้าวหั้นนะก็เลยเอาผ้ามารองถ้าบ่รองดินมันสิหลุดออกเบิดเนาะเวลารดน้ำมันก็น้ำบ่อยู่เนาะเราก็สิเอาดินลงก่อนลงก่อนครึ่งหนึ่งแล้วค่อยเอาอั่นดินก็หมักปุ๋ยไว้อย่างดีเด้มีฮอดเปลือกมีฮอดในบักในบักอึในอันนี้นะแต่ว่าดินมันยังแห้งแต่จริงๆข้อยหมักไว้บักโดนๆเลยขออภัยนำหลายขากล้องก็สิตายเด้ขากล้องมันหักเกือบคว่ำเกือบคว่ำใส่ถังนะกล้องขากล้องมันบ่อยู่ขออภัยนำหลายๆนะเพราะว่ามันนั่นมันหักเราสิลองก้นไปสักหน่อยหนึ่งเนาะเดี๋ยวค่อยเอาต้นมันลงแล้วค่อยเอาดินใส่อีกหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าถ้าใส่หลายมันสิเฮ็ดให้ต้นมันบ่แข็งแรงเนาะเวลาเราเอาดินมาถมเนาะแค่รองพื้นซื่อแล้วก็สิเอาต้นมันลงนี่นะใส่ประมาณสองถ้วยพอนี่เดี๋ยวก็เราสิไปขุดเอาต้นมะคุ่งออกก่อนบ่รู้เด้อลุ้นเอาเด้ออันนี้ก็บ่แน่ใจนะบ่เคยย้ายแบบต้นใหญ่ปานนี้ลุ้นเอาเนาะตายก็บ่เป็นหยังเป็นก็เลี้ยงต่อเนาะนี่เราก็สิเอามีดแบบขุดลงให้อ้อมต้นหั้นนะเวลาดึงออกมันก็สิได้ง่ายเนาะตัดรากมันก่อนย้ายแบบ ถ้าเราลกเราดึงเอาเพราะว่ารากมันยาวแหละ ต้นมันใหญ่แล้วย้านมันตาย เราต้องปาดเอาดินออกจั่งซี้ ข้อยเสียดายต้นใบสะระแหน่ซื่อๆนะ ถ้ายังฝืนเอาไว้อยู่ด้วยกันมันสิบ่ได้กินเนาะ สิบ่ได้กินผักต่อ เราก็เลยมาทำการย้ายต้นบักหุ่งออก โอ้ย พยายามอยู่ มันก็เลิกเติบเลยนี่ นี่เราก็ดึงออกเลยเนาะ มันดึงออกบ่ได้ มันบ่ทันขาด ต้องเฮ็ดให้มันขาดก่อน ต้นนั้นก็เฮ็ดคือกันนะ เฮ็ดให้เบิ่งแค่ต้นเดียวเนาะ อีกต้นนั้นเอาไว้ นี่เห็นบ่ทุกคน ออกแล้ว แล้วก็ ถังก็ลุเรียบร้อย <laughs> ถังแห้งโพดเนาะ ออกมาแบบนี้นะ เราก็สิไปใส่ถังที่เราเตรียมไว้ นี่นะ เราเตรียมไว้แล้วเราก็วางลงเลย เห็นบ่พอดีถ้าเราใส่หลายเนี่ยมันสิ ต้นมันสิพูนโพด แล้วเราเอาดินมาใส่บัดนี้ ดินมาใส่มันเต็มแล้ว ใส่ไปเลย บ่รู้ว่าดินสิพอหรือบ่ เพราะว่าดินเหลือบ่หลายเนาะ เห็นไหม ถ้าใส่สิมันก็อยู่แล้ว มันบ่งอแงแล้ว ดินก็ก้อนเบ้อเร่อ <laughs> ก้อนแข็งๆแต่เวลารดน้ำนี่มันก็ละลาย เพราะว่าตากแดดไว้โดนเลย ใส่มันเต็มๆไปเลย ทุลักทุเลนิดหน่อย พื้นที่ก็แคบแคบ ปลูกหยังก็ยาก ภาวนาให้มันเป็น <laughs> ถ้าบ่เป็นก็บ่เป็นหยัง นี่เราใส่ ทำการย้ายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งว่ามันเป็นหรือว่าบ่ บ่เป็นเนาะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าบ่น่าสิเป็นหยังดอก <laughs> นี่เราใส่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเอาไว้เผื่อพื้นที่ไว้ใส่ปุ๋ยเนาะ ตัวนี้เราบ่ได้ใส่ดินเต็มเด้ ถ้าใส่เต็มเวลารดน้ำมันกระเด็นออกเบิด เวลาใส่ขี้ไก่ใส่หยังเนาะ ประมาณนี้แล้วแล้ว ย้ายต้นมะฮุ่งของข้อยแล้วแล้วต้นหนึ่ง เดี๋ยวไปดึกอีกต้นหนึ่ง ดึกอีกต้นใหญ่ตัวนี้ สิออกอยู่บ่เนาะ ดินมันแน่น หัวหากมันยาวนี่ ค่อนข้างที่ยากจักหน่อย พังเบิด พังก็ได้ เป็นหยังดอก โอ้ต้นโอ้โทษละ ขออภัยขออภัย ตำขากล้อง ขออภัยนำหลายๆเด้อ หากมันยาวมันสิดึงยากเลย นี่ได้มาแล้ว โอ้หากมัน โคตรยาวเลย หากโคตรยาว นี่นะ เดี๋ยวไปใส่อีกทางหนึ่งนะทุกคน นี่ เราก็วางใส่เลยคือเก่า ต้นนี้ใหญ่กว่าต้นนั้นอีก ดินสิพออยู่บ่เนาะ ดินเบิด ดินเบิดแหละทุกคน เดี๋ยวเอาเอาดินถังใหม่เนาะ เอามาใส่ใหม่ รออีกแป๊บหนึ่งเด้อไปเอาดินก่อน เนื่องจากดินบ่พอ <laughs> เราเลยมาเอาถังที่ ปลูกต้นอันผักหอมน้ำไว้เนาะ เราก็จะเอาผักหอมใหญ่ออก ไปไว้รวมกันกับใบสะระแหน่ เอาออกเลย นี่เพราะว่าที่เหลือมันก็ตายแหละ มัน มันบ่งามเลย เราก็ต้องเอาออก ถ้าเป็นก็ปลูกต่อเนาะถ้าบ่เป็นก็แล้วแต่ เราก็สิเอาดินตัวนี้มาใส่แล้วก็เอาดินตัวนี้คือเก่าแหละไปใส่ที่ ดึงต้นมะคุงออกเนาะเอาไปกบไว้ ไม่งั้นมันบ่พอ เดี๋ยวให้เบิ่งฝั่งนี้ นี่ใส่มันเต็มๆเลย ดินก็สิเป็นจั่งซี้แหละ ตอนเราเอาใส่มันแข็งๆนะ เพราะว่าดินสด ส่วนขี้แกบนะ ตอนแรกผสมกันดินขี้แกบกับดินสด แต่ว่าขี้แกบมันเน่ามันเปื่อยเบิดแล้ว ก็เหลือแต่ดินบัดนี้ มันเลยแก่นๆ แต่ว่าเรารดน้ำมันก็อ่อนแล้ว นี่ทุกคนเรียบร้อย การย้ายต้นมะคุงของเราแล้วแล้ว เดี๋ยวก็สิรดน้ำเปียกๆ ก็เรียบร้อยนะทุกคน นี่ เราทำการย้ายต้นมะฮุ่งเรียบร้อยเนาะ เราก็รดน้ำแบบชุ่มๆเลยเปียกๆ อย่ามันตาย <laughs> ลุ้นเอาเด้อ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งเนาะ รดน้ำไปเลย คลิปนี้ก็มาใหญ่โอ้ยเมื่อย <laughs> หอบหน่อยนิดนึง เพราะว่าน่ะใส่แห้งหลายเติบ เฮาก็สิรดต้นไม้อย่างอื่นเนาะ อันนี้ผักหงผักหอม นี่ เฮาก็ย้ายผักหอมที่ลกออกจากถังกินนี้มาใส่ถังนี้เนาะ ก็เพิ่มดินใส่เต็มแล้ว เรียบร้อย คลิปนี้ก็อำลาพระจากเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ของข้อยไปแล้วไปสบายดี เดี๋ยวรดผักก่อน เดี๋ยวฮอดเวลาทำงานแล้วจ้า ไปแล้ว